สวัสดีค่ะ ก็มาอยู่เนี่ย มาอยู่คอนโดนี่เราก็เดินมาดูที่สระว่ายน้ำค่ะ เพราะว่าเราตั้งแต่เรามาเนี่ยยังไม่ได้มาที่สระว่ายน้ำเลย ก็เลยว่าจะมาดู เพราะว่าฝนตกทุกวัน และอีกอย่างหนึ่งเฟร็ดก็เข้าโรงพยาบาล ก็เลยยังไม่มาว่ายน้ำเลย ตอนนี้ก็มาส่งเฟร็ดมาที่ร้านนวดแล้ว พอมาร้านนวดแล้ว 1 ชั่วโมงแกจะนวดฝ่าเท้า นี่ก็เลยจะพามาดูที่สระว่ายน้ำค่ะ เพราะว่าสระว่ายน้ำจะมีคนมาเยอะไหมอะไร เดี๋ยวดูก่อนค่ะวันนี้ นี่ค่ะเรามาสระว่ายน้ำ ก็มีคนเข้ามาปุ๊บจะต้องเซ็นชื่อเพื่อลงสระ เราก็แบบเพื่อดูว่าเรามาลงสระเสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่าใครบ้างลงสระเยอะไหม
Bon, alors swimming, bah ouais.
แล้วก็ฝรั่งมันมา มันบอกว่า ทีนี้ก็ทักทายน้อง น้องเขาไปนั่งเฝ้าสระ ทีนี้ก็เลยแบบ เดี๋ยวก่อนเข้าไปดูในสระก่อน เดี๋ยวไปดูในสระน้ำก่อน เดี๋ยวดูสระก่อน โอ้ย เขาเปลี่ยนรองเท้าใหม่ด้วย ป๊าด ตรงนี้สีเขียว เปลี่ยนรองเท้าลงสระด้วย ไม่ได้มา 2 เดือน ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีแดง <laughs> เห็นไหม มาดูสระว่ายน้ำค่ะ ตอนนี้ฝรั่งยังไม่ได้ลงมาเล่น เพราะว่ามันยังสายอยู่ อากาศดีวันนี้ ฟ้าเปิด ก็อยู่ตรงนี้มาเรื่อย สระก็ซ่อมแล้ว บางทีก็มีซ่อม บางทีก็ไม่มี อีกอย่างหนึ่งเราก็ถ่ายลงคลิปนานแล้วนะ เกี่ยวกับสระว่ายน้ำเนี่ยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ ให้มาดูสระว่ายน้ำเฉยๆ <laughs> วันนี้ เดี๋ยวเราจะพามาดูใหม่ครั้งหน้านะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ